สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆ สร้างเสื้อคอ ตั้งคอจีน สวมหัวนะคะ เป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ ตัวหลวม ให้เพื่อนๆสร้างแบบเสื้อพื้นฐานขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นแบบเสื้อพื้นฐานทรงหลวมนะคะ ตัวปล่อยเพื่อนๆดูที่ EP เสื้อตัวปล่อยนะคะ EP 178 นะคะ สร้างขึ้นมาเลยแล้วเราก็กำหนดความยาวของเราเสื้อของเราขึ้นมาเลยนะคะ วัดความยาวเท่าที่เราต้องการ แล้วขีดเส้นตรงนะคะ อันดับแรกเลย เราเก็บชายนะคะ เก็บชายเสื้อ เก็บชายเสื้อขึ้นมา1เซนนะคะ ในส่วนของข้างเก็บขึ้นมา1เซนกลางหน้าและกลางหลังนะคะ ปรับลง1เซนแล้วเราแต่งโค้งเส้นชายให้สวยงามนะคะ เราจะไม่ใช้เส้นตรงนะคะ สร้างแบบเสื้อพื้นฐานขึ้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อย สัดส่วนที่จะบวกนะคะ เสื้อตัวปล่อยนะ ถ้าเราไซส์ใหญ่นะคะ ให้บวกตามสัดส่วนของเรา รอบอกบวก 8-10 cm นะคะ รอบสะโพกบวก 6-8 cm ตามสัดส่วนของเรา เราตัวใหญ่เราก็บวกเยอะขึ้น ส่วนรักแร้นะคะ บวก 5-6 cm หรือ 8 cm ก็ได้ ถ้าอยากใส่เสื้อแบบสบายนะคะ เราขีดเส้นตะเข็บข้าง ถ้าเราอยากได้เสื้อตัวปล่อยเป็นเส้นตรง เราก็ใช้เส้นตรงเส้นนี้เลยนะคะ ในการสร้าง เสื้อตัวปล่อยนะ ใช้เส้นตรงเลย ถ้าเราไม่อยากให้เสื้อตัวใหญ่มาก เราก็เก็บข้างเข้า แล้วก็โค้งเส้นเอวเข้านิดหน่อย วัดจากเส้นข้างเข้ามา2เซนถึง2เซนครึ่งแล้วเราก็ขีดโค้งเส้นนี้นะคะ เราก็ใช้เส้นด้านใน ถ้าเราไม่อยากให้เสื้อตัวใหญ่มากนะคะ ต่อมาเราจะมาวาดคอเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อคอตั้ง จะสร้างในตัวแล้วก็จะไม่ตั้งมากนะคะ จะใช้แบบคอกลมแล้วมาแยกแพทเทิร์นอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อสวมหัว มาเลยค่ะ มาเริ่มทำคอกันเลย ตัวนี้แขนรูดนะ แขนรูดปลายแขน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำคอขึ้นมาก่อน ตัวนี้เป็นเส้นฐานคอนะ เป็นฐานคอของเรา นี่ค่ะ ปรับไหล่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ปรับไหล่ให้เรียบร้อย ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ปรับไหล่ให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของคอตัวนี้นะคะ วัดจากข้างคอออกมา2เซน จากข้างคอวัดออกมา2เซน ติ๊กเอาไว้ค่ะ จากเส้นคอวัดลงมา2เซนนะคะ2เซน ขีดเส้น นะคะ ขีดเส้นลักษณะนี้ จากจุดที่เราขีดเส้น จากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งค่ะ ทุกส่วนวัดออก ตัวนี้จากจุดนี้มา13เซน แบ่งครึ่งก็คือ6เซนครึ่งนะคะ ขีดเส้นแบบนี้เลย ขีดเส้นแล้ววัดออกมา2เซน วัดลงมา2เซน ทุกส่วน2เซนหมดนะคะ ทุกส่วน2เซนหมดเลย นี่ค่ะจากจุดนี้มา2เซน จากจุดนี้มา2เซน จากจุดนี้ลงมา2เซนแล้วขีดเส้น แบ่งครึ่งวัดลงมา2เซน เราจะวาดเป็นคอกลมใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วโค้งคอเลยนะคะ โค้งคอเลยค่ะ เลื่อนหาให้ได้จังหวะก่อนนะคะ เลื่อนหาเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะโค้งเป็นคอกลมก่อนเลย ให้สวยงามนะคะ ได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วในส่วนของด้านหลังนะคะเรานำด้านหลังไหล่หลังที่เราปรับแล้วเรียบร้อยนะคะ เอาคอเสื้อมาชนกันตรงนี้จากจุดนี้มา2เซนเหมือนกัน วางเลยค่ะพอเราวางเสร็จเราก็เช็คไหล่เราเลยว่า จากจุดรักแร้ของเราพอดีกันไหมจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะให้พอดีกันก่อนเราโค้งรักแร้เลยนะ แปะไว้เลยค่ะ ติดไว้เลยนะคะ ในส่วนของรักแร้เราก็แต่งเส้นใหม่เลยนี่ค่ะ เขาหักเขางอเราแต่งเลยนะคะ แต่งเลยในส่วนของคอชิ้นหลัง ชิ้นหน้าวัดเข้ามา2เซนตรงชิ้นหลังก็ต้อง2เซนเหมือนกันตรงข้างคอนะจุดเอาไว้ตรง2เซนชิ้นหลังคอด้านหลังวัดลงไป1เซนนะคะจากจุดนี้วัดลงไป1เซนค่ะ วัด1เซนนะ คอจะไม่ติดมากแล้วเราโค้งเลยนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้ง ของด้านหลังในส่วนของคอหลังนะคะเราใช้โค้งแบบนี้เลยนะคะ ให้ได้จังหวะนะตรงนี้คอไม่ได้กว้างมากเราใช้ตรงนี้นะเราใช้โค้งคอหลังตรงไม้บรรทัดหัวนกแก้วของเราตรงนี้เลยค่ะโค้งมานะคะ นี่ค่ะโค้งให้สวยเลยนี่ค่ะโค้งหาจากจุดที่เราวัดลงมา1เซนค่ะ นี่ค่ะพอเราโค้งเสร็จมันจะเกิดเส้นลักษณะนี้ มองเห็นอยู่นะ จากจุดนี้ แล้วเราเช็ครักแร้เลยนะคะตรงที่เราวัดเนี่ยจากจุดนี้วนมาแขนหลังและแขนหน้ารวมกันได้เท่าไหร่เราจะนำไปสร้างแขนจดตัวเลขเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้แล้วเรานำไปสร้างแขน คอเราอยากได้คอใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้จะอยู่ที่คอจะอยู่ที่2เซนครึ่งแล้วเราจะวาดคออยู่ในจุดนี้เลยในตัวเสื้อ แล้วก็วนเลยนะเราจะวนเข้ามาด้านกรอบคอเราไม่ได้วนออกนะคะตัวนี้จะวนเข้ามา ไม่งงนะวนจากจุดนี้เข้ามา2เซนครึ่งเราจะวนให้รอบเลยค่ะ2เซนครึ่งเส้นด้านนอกเส้นนี้เป็นเส้นคอจริงเป็นเส้นที่เราจะไปตัดตัวเสื้อนะคะเส้นนี้เป็นเส้นที่เราจะตัดตัวเสื้อ เส้นที่เราจะวนต่อมาคือเส้นคอ เส้นปกที่เราจะสร้างเป็นคอจีนวัดจากคอที่เราวาดเข้ามาวนเข้ามา2เซนครึ่งคือจำนวนใหญ่ของคอเสื้อของเราที่เราต้องการคือปกเสื้อนะคะปกคอจีนนี่ค่ะเราวนเลยนะคะเราวนเลย2เซนครึ่ง นี่ค่ะ2เซนครึ่ง วนเลยนะคะวนเลย2เซนครึ่ง นี่ค่ะ แล้วเราก็วาดวงเป็นเส้นสีแดงเนาะเดี๋ยวก็ใช้เป็นสีแดงแล้วกัน ในส่วนของปกเขานะ ปกคอจีนเป็นสีแดงนะคะ จะได้ไม่งง นี่ค่ะ เราจะวนตรงจุดนี้ ต่อมาในส่วนของคอด้านหน้าเราอยากได้ให้เขาเป็นรูปทรงลักษณะไหนให้ใช้เส้นที่เราวาดตั้งแต่ตอนแรกเส้นคอดินสอตรงจุดนี้ที่เราโค้งคอกลมนะคะจากจุดนี้วัดเข้ามานะคะวัดจากจุดนี้เข้ามา2เซน จากจุดนี้วัดเข้ามา2เซน2เซนนะคะ2เซนถึง2เซนครึ่งประมาณนี้จากจุดนี้วัดเข้ามา2เซนค่ะวัดเข้ามา2เซนพอเราวัดเข้ามา2เซนเสร็จเราจะวัดลงจากเส้นคอที่เราโค้งแล้วจากเส้นคอกลมที่เราโค้งตรงจุดนี้นะคะวัดเข้ามา2เซนครึ่งแล้วเราจะวัดลงมาให้ดูด้วยว่าจุดหน้าอกเราเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหนถ้าเราวัดลงมาลึกตรงแหลมคอที่เราจะสวมหัวที่เราจะวาดอ่ะมันจะโป๊ไหมตรงนี้ก็จะวัดจากเส้นคอกลมที่วัดลงมา5เซนนะ5เซนค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ แล้วขีดเส้นเอียงแบบนี้หาเส้นที่เราวัดเข้ามา2เซนครึ่งขีดเส้นเอียงแบบนี้นะคะพอขีดเส้นเอียงเสร็จ ตรงรูปคอที่เราวาดโค้งคอเส้นด้านในคือเส้นสีแดงที่เราวาดจากโคนนี้เราวาดมา2เซนครึ่งถูกต้องไหมที่เราวนมา2เซนครึ่ง2เซนครึ่งทีนี้เราอยากได้ให้รูปคอเขาเหมือนในแบบอ่ะ เขาจะขีดเอียงแบบนี้ นี่ค่ะขีดเอียง จากจุดนี้วัดเข้ามา2เซนครึ่งนะคะตรงคอด้านหน้าเขาจะล้ำออกไปนิดหน่อยจากจุดนี้คอสีแดงที่เราวาดขอบคอเราจะวัดเข้ามาจากเส้นทบกระดาษตรงกลางหน้าของเราอ่ะ1เซนครึ่งนะคะหรือจากจุดนี้วัดเข้ามา1เซนครึ่งเราก็จะขีดคอ นี่ค่ะรูปทรงของคอจะเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะเป็นรูปทรงของคอ แล้วเราจะกดรอยคอตรงขอบคอที่เราวาดนะคะ เส้นนี้ อันนี้เป็นเส้นคอจริง นะคะ แล้วก็เส้นสีแดงที่เราวาดขอบคอนะคะเส้นสีแดงที่เราวาดขอบคอแล้วก็จุดที่เราวาดเป็นเส้นมุมนี้เราจะกดรอยออกไปมาเริ่มเลย กดรอยออกไปเลยค่ะ นี่ค่ะกดออกไปเลยตรงจุดนี้นะ นี่ค่ะกดเส้นนี้ ที่เราวาดเป็นรูปคอของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับมือเราที่เราจะวาดรูปทรงนะคะ กดเข้าออกไปเลย กดให้รอบเลยค่ะกลิ้งออกไปให้รอบเลยนะคะ ตรงกลางหลังเราก็กดออกไปด้วยตรงเส้นสีแดงที่เราวาดขอบคอนะคะ แล้วก็เส้นตัด รูปคอ ตรงเส้นไหล่ กลิ้งตัดออกไปด้วยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะได้เกิดลักษณะเส้นลักษณะนี้อันนี้เป็นเส้นไหล่ อันนี้เป็นเส้น คอที่เรา กลิ้งออกมานะคะ ทำสัญลักษณ์เอาไว้อันนี้คือด้านบนอันนี้เป็นเข้าส่วนที่เข้าของขอบคอเราจะแยกคอนะคะชิ้นหลังจากเส้นไหลมาหาชิ้นหลังตรงนี้เราจะแบ่ง3ช่องจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะหาร3นี่ค่ะกะ ใช้กะนะ ชิ้นหน้าเช่นกันจากจุดนี้มาจุดนี้เราก็จะแบ่ง3ช่องคือหาร3ใช้กะนะคะกะเอา นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขีดเส้นลักษณะนี้นะคะแล้วเราจะแยกส่วนบน ขออนุญาตหมุนแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะ นี่คือเส้นที่เราลอกออกมานี่ค่ะ เส้นที่เราลอกออกมาเป็นปกคอเสื้อที่เราลอกออกมาตรงจุดนี้แล้วเราจะแยกส่วน เราจะแยกด้านบนขอบในตรงนี้ตรงจุดนี้นะคะ เราจะแยกตรงนี้ ตัดแยกที่เราแบ่งขีดเส้นเอาไว้นะคะตัดเลยด้านล่างอย่าให้ขาดออกจากกันนะคะเราจะแยกด้านบนตรงไหล่เราก็แยกด้วยนะคะตรงไหล่ตรงนี้เราก็แยกด้วยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆนะ ว่าเราจะแยกเท่าไหร่ เราจะแยกนะคะในแต่ละช่องเนี่ย1 เซนเขาจะมีอยู่10ขีด10 มิล นะคะ1 เซนเขาจะมีอยู่10 มิลมี10 เส้น10 ขีดเราจะแยกช่องนี้อยู่ที่2 ขีด ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะเราจะแยกแต่ละช่องไม่ถึงครึ่งเซนปกคอตั้งคอจีนบางปกที่ก้อยพาสร้างอ่ะบางครั้งแล้วแต่แบบแต่ทรงของเขาอ่ะบางตัวก็จะแยกอยู่ที่ครึ่งเซนตรงจุดเนี้ยครึ่งเซนครึ่งเซนนะคะบางจุดก็จะแยกอยู่ที่ครึ่งเซนแต่ตัวนี้ตามที่ดูในหน้าปกในรูปทรงตัวอย่างเขาจะแยกไม่เยอะเพราะว่าเขาจะไม่ตั้ง แล้วก็จะไม่แนบแต่ถ้าเราไม่แยกคอเขาจะหน้าเป็นคอกลมเป็นคอแนบเป็นคอกลมมีขอบ แต่เราจะต้องแยกช่วยเขาเพื่อที่ให้เขาเป็นคอจีนตั้งนิดหน่อยนะฉะนั้นตรงช่องตรงนี้เราจะแยกอยู่ที่2 ขีด2 มิลไม่ถึงครึ่งเซนนะคะแต่ละจุดละจุดเนี่ยนี่ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ทันนะนี่จะแยกออกช่องละ2 ขีดเพื่อนๆแคปไว้นะคะ แคปเอาไว้นะแต่ละช่องเนี่ยเดี๋ยวก็จะติดกระดาษแซมกระดาษสีขาวมันจะมองไม่เห็นนี่ค่ะจะแยกออกลักษณะนี้เดี๋ยวเวลาไป แซมกระดาษด้านล่างอันเป็นสีขาวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นถ้าไม่ทันให้แคปไว้นะเราจะได้ปกที่สวยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราจะแยกช่องละ2 มิล 2 มิลนะคะนี่ค่ะแต่ละช่องนะที่เราจะฉีกแยกออกไปเนี่ย2 มิล2 มิล2 มิลอันนี้ก็ไปต่อนะ ไม่ทันแคปไว้นะคะ จะเสริมกระดาษนะคะ หลังเราก็เขียนเอาไว้ด้วยว่าข้างหลังอันนี้ด้านหน้านะคะ มาเสริมกระดาษเลย เวลาเสริมกระดาษสีขาวมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะคะ เลย นี่ค่ะ ช่องละ2 มิล ค่ะ แยกออกไปเลยค่ะ2 มิลนิดๆค่ะ พอเราแยกเสร็จ เราจะแต่งคอให้สวยนะคะเส้นคอเขาเป็นเขาหัก นะไม่งงเนาะนี่ค่ะโค้งคอเส้นใหม่นะคะ โค้งให้สวยนะ นี่ค่ะเราโค้งเลย พอเราโค้งเสร็จตรงเส้นไหล่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะต้องคือจุดของไหล่แล้วเราก็ตีเส้นตรงของด้านหลังเป็นเส้นเดิม แล้วเราก็วัดรอบคอเสื้อของเราให้เสมอกันทุกส่วน2 เซนครึ่ง3 เซนก็แล้วแต่เรานี่ค่ะวัดเลยนี่ค่ะ ส่วนนี้เลย เราแต่งคอเลยนะคะ ให้รอบเลย เราโค้งเส้นใหม่นะคะ ให้สวย ค่ะ ในส่วนของคอด้านหน้านะคะถ้าเราอยากได้เป็นคอจีนหัวเต่าเราก็ตวัดคอตรงปลายคอนิดหน่อยแต่ถ้าเราอยากได้เป็นแหลมเป็นเหลี่ยมตัดเราก็ไม่ต้องไปตวัดเขาตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเรานะคะตรงส่วนนี้ นี่ค่ะ อันนี้คอนะนี่ค่ะที่เราแยกแล้วเรียบร้อย นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นคอเหลี่ยมเนาะ แต่ถ้าเราอยากได้ให้เขา โค้งหน่อยเราตวัดนิดนึงใช้ตวัดนิดเดียวนะคะไม่ต้องไปเยอะนะ ในแบบไม่เยอะนะมองดูก็เหมือนกับจะเป็นเหลี่ยมด้วยซ้ำแต่ใช้ นี่ค่ะนิดหน่อยพอนะคะ นี่ค่ะตรงคอในส่วนของคอ วิธีทำคอแยกคอนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วเราจะได้คอจีนที่ไม่ตั้งมากและก็ไม่เรียบแบนติดคอจนเกินไปแต่ถ้าเราใช้เป็นคอกลม ลอกออกมาถ้าเราไม่แยกแพทเทิร์นเลยมันจะแบนติดคอไปจะไม่สวยเราเลยใช้วิธีแบบนี้นะคะนี่ค่ะในส่วนของคอเสื้อนี่ค่ะเราจะได้คอจีนที่ นี่ค่ะ แยกแบบนี้ทรงคอเสื้อจะสวยนะเพื่อนๆลองทำตามนะคะทำตามตัดใส่ใช้ได้จริงนะคอแบบนี้จะสวยนะเนี่ยเขาจะออกรูปทรงลักษณะนี้เขาจะไม่ตั้งแบบแหงนทีเดียวเขาจะตั้งแบบว่า จะแบนก็ไม่แบนอ่ะจะตั้งก็ไม่ตั้งก็เหมือนกับแบบในแบบเลยประมาณนี้คอเขาจะประมาณนี้นะคะในส่วนของคอเสื้อและรูปทรงของด้านหน้าที่เป็นรูปทรงลักษณะนี้ต่อมา เย็บกับสาบเดี๋ยวก็จะบอกว่าเวลาเราเย็บกับสาบนะ ปกติเราจะเย็บกับสาบ ด้านในถูกต้องไหมคะในส่วนของคอตรงเนี้ย เราวาดเลย จากจุดนี้มาตรงสาบนะเราจะวาดสาบให้สวยตรงนี้4เซน นะคะ4เซน4เซนเราตีเส้น เราจะแต่งทำเป็นแบบดีไซน์วัดลงมา4เซนนะคะ จากจุดนี้แล้วจากตรงเส้นที่เราต้องการให้อินทนูของกระดุมที่เราจะติดโชว์นะยาวถึงไหนเราก็วัดเลยจากเส้นหน้าอกตรงนี้ตรงจุดหน้าอกของเราถูกต้องไหมคะเราก็จะทำแหลมตรงจุดหน้าอกเราแบบนี้เลยนี่ค่ะ ตรงจุดหน้าอกตรงนี้เลย แล้วเราก็ตีเส้นฉากขึ้นไปตรง4เซนที่เราวาดนะคะตีเส้นขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ ตีเส้นขึ้นไปแบบนี้ เราจะกลิ้งแผ่นนี้เป็นเส้นสาบ อันนี้เป็นชิ้นหน้านะ เดี๋ยวก็จะกลิ้งเส้นสาบออกไปให้ดูอันนี้ครึ่งเดียวนะคะก็วาดให้ดูครึ่งเดียว กลิ้งสาบตรงนี้ออกไป อันนี้เป็นรูปคอนะ กลิ้งออกไปเลยนี่ค่ะ เวลาเราตัดสาบนะคะอันนี้เป็นสาบที่เราจะเจาะที่เราจะกลับสาบของเสื้อตัวเนี้ย ปกติเราสาบจะกลับสาบคอแหลมคอกลมเราจะกลับเข้าไปด้านในถูกต้องไหมคะ อันนี้เราจะกลับเข้ามาออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาเย็บโชว์แต่งตรงนี้ เราก็ใช้ด้านที่ ผิด ด้านที่ผิดกับด้านที่ถูกสาบเสื้อเราจะใช้ด้านที่ถูกนะคะตัวเสื้อเราจะใช้ด้านที่ผิดประกบกับตัวสาบของด้านที่ถูกนะพอเราประกบเสร็จปุ๊บเราก็เย็บออกมาพลิกเข้าออกมาโชว์ข้างนอกแบบนี้ เย็บตรงคอแหลมนะอันนี้ก็อธิบายวิธีเย็บไปด้วยนะเย็บตรงคอแหลมเนี่ย พอเราเย็บออกมาเสร็จ เราก็พับผ้าด้านนอกตัวสาบเลยอันนี้ด้านนอกนะคะเราพับออกมาด้านนอกโชว์แบบนี้เลยนี่ค่ะพับ อย่างนี้เราก็เย็บกดรอยเลยพอเราพับเสร็จตรงนี้เราเย็บกดรอยไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเย็บกดรอยไปเลย เย็บโชว์เส้นไปเลยค่ะ ตรงคอเสื้อตรงนี้เขาก็จะพับเก็บเข้าไป นี่ค่ะ ตรงสาบนะอันนี้ก็อธิบายให้ดูเลย อันนี้จะเย็บง่ายตัวนี้จะเย็บง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะมือใหม่ทำได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ปิ้นสาบเขาออกมาแล้วก็เย็บกดเลยโชว์ตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นสาบของอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ให้ดูข้างครึ่งเดียวนะนี่ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ค่ะเหมือนในหน้าปกเลยนะนี่ค่ะตรงสาบของต่อสาบเสื้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะติดกระดุมโชว์ตรงนี้ติดหลอกๆค่ะ3 เมตรตรงนี้แล้วเราก็เข้าคอ ปกติ วิธีเข้าคอนะคะเข้าคอจีนเพื่อนๆไปดูที่ EP 156 นะคะเข้าแบบเสื้อคอจีนคอตั้งเข้าแบบนั้นเป๊ะเลยตัวนี้เลยนะคะเข้าแบบนั้นเลยนะ EP 156 ค่ะ เข้าคอเสื้อนี่ค่ะพอเราเย็บสาบกลับเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้เขาจะเป็นคอแหลมตรงส่วนของคอเสื้อตรงจุดนี้เราก็จะไปเข้าคอจีนของเราทั่วไปปกติทั่วไปของเรานี่ค่ะอันนี้ก็จะติดให้ดูนะ เป็นห่วงมือใหม่กลัวทำไม่ได้ ไหนๆก็ดูแล้วก็ต้องตัดใส่ให้ได้นะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเอาไว้จะได้ไม่หายเพราะก้อยลงให้ดูทุกวันนะการทำแพทเทิร์นตามหน้างานนะคะนี่ค่ะนี่เห็นไหมคอเสื้อก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็จะได้เสื้อเหมือนแบบหน้าปกเลย นะคะในการทำคอตัวนี้คอเสร็จแล้วนะแล้วเราก็จะไปสร้างแขนเดี๋ยวก็จะทำแขนให้ดูด้วยวัดวงแขนของเราที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยไปสร้างแขนนะตัวนี้ก้อยสร้างแขนเสร็จแล้วเรียบร้อย สร้างแขนเสร็จแล้วเรียบร้อยการสร้างแขนนะคะไปดูที่ EP 57 นะสร้างแขนเสื้อพื้นฐานขึ้นมาก่อนสร้างเสร็จปุ๊บเราวัดความยาวของแขนขึ้นมากำหนดขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยในความยาว แขนก้อยนะตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็สร้างเสร็จแล้วแล้วเราต้องการความยาวแขนเท่าไหนเราก็วัดเลยนะคะแล้วทีนี้เสื้อเขาแขนยาวมาถึงตรงไหนตรงแขนขอบแขนตรงนี้จะไม่ผ่าใต้ท้องแขนนะคะเราวัดพอดีขอบแขนของเราเราต้องการประมาณไหนคือเราจะไม่ผ่าคือเราจะใช้แบบสวมเลย ไม่ต้องมีติดกระดุมแบบเห็นได้แบบเราวัดอย่างนี้เลยเราต้องการความยาวแขนเท่าไหนขอบแขนเราจะอยู่ประมาณนั้นคือความกว้างของแขนเราก็วัดมาเลยเราต้องการใส่แบบไม่ต้องมีติดกระดุม เราวัดกำหนดแบบนี้เลยอันนี้11นิ้วอันนี้สาธิตให้ดูของก้อย11นิ้วนะถอดขึ้นมาประมาณนี้11นิ้ว เราก็จดเอาไว้เราจะทำขอบแขนที่11นิ้วต่อมาแขนเสื้อที่เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้เป็นเบสิกพื้นฐานแขนนะคะ อันนี้เป็นแขนเส้นตรงเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ดูเป็นเส้นตรงแต่ก็จะไม่เสริมกระดาษให้ดูนะก็ไม่เสริมกระดาษให้ดูนะ ขีดเส้นอันนี้แขนเสื้อ อันนี้เป็นเส้นตรง เส้นตรงของแขน อันนี้เส้นกลาง ตีเส้นฉากลงไป เป็นเส้นตรงนะคะแขนเสื้อเป็นเส้นตรง ตรงนี้เส้นตรงนะคะอันนี้ก็เส้นตรงตีฉากลงไปเป็นเส้นตรงของแขนความยาวแขนเราวัดกำหนดแล้วเรียบร้อยต่อมาชิ้นหลังแขนฝั่งนี้เป็นชิ้นหลังถูกต้องไหมตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ด้านหน้า จากกลางหน้าตรงนี้เส้นกลางกลางแขน จากกลางแขน มาหาเส้นข้างแขนด้านหลังจากจุดนี้มาจุดนี้เราจะแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง นี่ค่ะ แบ่งครึ่งบริเวณนี้แล้วเราก็ขีด ลักษณะนี้เพื่อนๆดูนะคะการทำแขนรูดให้สวยนะแบบทรงของผู้หญิงตัวนี้แขนเสื้อเขาจะไม่รูดมากรูดเบาๆฉะนั้นเราจะขีดเสริมออกมาอีกนิดหน่อยจากเส้นตรงแต่ถ้าเราใช้เส้นตรงตรงนี้เลยมันจะไม่สวยฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มผ้าให้เขาขึ้นมาหน่อยออกจากด้านข้างอีกนิดนึงนะคะวัดจากเส้นตรงของตะเข็บแขนของแขนของเรานะคะออกมา5เซน ประมาณ4เซนก็พอไม่ต้องเยอะแล้วแต่ถ้าเราอยากได้รูดเยอะเราก็ออกมาเยอะนะตัวนี้ก็จะออกมา4เซนจากเส้นตะเข็บข้างที่เป็นเส้นตรงวัดออกมา4เซนจากจุดนี้ก็ต้อง4เซนเหมือนกันพอ4เซนแล้วเราขีดเส้นใหม่นะคะขีดเส้นใหม่มองเห็นไหมตกกรอบไม่เอ่ยเดี๋ยวก้อยขอเช็คก่อนนะ พอดีก้อยทำคนเดียวก็ไม่มีใครเช็คตรงไหนให้มองเห็นอยู่นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดู ขีดเส้นจาก4เซนที่เราวัดออกมานะคะขีดเส้นขึ้นไปด้านบนนะคะให้เป็นเส้นลักษณะนี้ เส้นในส่วนของแขนที่เราแบ่งครึ่งถูกต้องไหมตั้งแต่แรกที่เราแบ่งครึ่งจากเส้นตรงตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จากจุดนี้วัดลงมา2เซนจากจุดที่เราแบ่งครึ่งวัดลงมา2เซนค่ะ วัดลงมา2เซน แบบนี้ ข้างแขนที่เป็นเส้นตรงเราจะเก็บข้างแขนขึ้นไป1เซนข้างละ1เซนข้างนี้1เซนข้างนี้ก็1เซนเหมือนกันนะคะ1เซนพอเราขีดเสร็จแต่ละจุดเรามาร์กเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเราจะโค้งแขน ตรงส่วนของด้านหน้าเราจะโค้งหาเส้นที่เราวัดลงมาจากจุดนี้2เซน นี่ค่ะวิธีทำแขนรูดนะคะวิธีทำแขนรูดให้ทรงเสื้อสวยเนาะทำแบบนี้นะคะ โค้งนะแบบนี้ให้ด้านหลังเข้าเป็นถุงนิดหน่อยนะคะ จากจุดที่เราวัดขึ้นมาครึ่ง1เซนนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย เขาจะเอียงๆนิดหนึ่ง นี่ค่ะเทให้เขาเทนิดหน่อย นะคะเราก็จะใช้เส้นนี้ที่เราแต่ง เราใช้เส้นนี้เลยนะ เส้นพวกนี้เราก็ไม่เอาแล้วเส้นพวกนี้เราก็ไม่เอาแล้วหลังจากนั้นที่เราแต่งเส้นเรียบร้อยอย่าลืมเช็ค ตรงตะเข็บข้างด้าน ทั้งสองข้างถ้าว่าเท่ากันไหมวัดดูซิที่เราเก็บเข้ามากี่เซนกี่นิ้วจากจุดนี้เท่าไหร่ตัวนี้10นิ้วนะคะด้านนี้ก็ต้อง10นิ้วเหมือนกันนะคะจะต้องเท่ากันนะแขนพอเราได้อย่างนี้เสร็จเราก็ไปตัดเสร็จขอบแขนที่เราวัดไว้เมื่อกี้11นิ้วเราก็ทำขอบแขนอยู่ที่11นิ้วทำแบบไม่ต้องผ่าใต้ท้องแขนเราก็รูดตรงจุดนี้ไปเข้ากับพอดีขอบ11นิ้วของเราทำขอบ1นิ้วก็ว่าไป2นิ้วก็ว่าไปนี่ค่ะเขาจะรูดไม่เยอะ11นิ้วก็จะประมาณนี้ เขาก็จะรูด มากองอยู่ที่ตรงกลาง แล้วด้านหลังเวลาเราทำแขนแบบนี้นะคะเวลาแขนรูดทุกอย่างนะคะให้ทำแบบนี้นะแขนรูดเวลาเรารูดให้เขาไปถ่วงไปด้านหลังนิดหน่อยทำแบบนี้เลยนะให้หารจากจุดเส้นกลางหน้าเส้นกลางแขนตรงนี้มาหาเส้นข้างแล้วแบ่งครึ่งแล้วก็ขีดเส้นแล้ววัดลงมา2เส้นแต่ถ้าเป็นแขนรูดเยอะๆวัดลงมาเยอะเลยนะคะวัดลงมาจากจุดนี้ลง2เส้น3เส้น4เส้นแล้วแต่เพื่อนๆบางท่านจะบอกว่าทำแขนแล้วมันไม่ได้อย่างที่ในแบบเขาทำ ที่เขาย้อยมาด้านหลังอ่ะเป็นถุงห้อยด้านหลังอ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะวิธีทำแขนรูด แบบง่ายๆแล้วก็ไม่ต้องผ่าใต้ท้องแขน ลองทำดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำให้เพื่อนๆดูคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ